สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอนำสาระที่น่ารู้แล้วก็เป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้แล้วนะครับ เราพบกันเป็นประจำ อุ่นใจใกล้หมอก็วันอังคารวันพุธสองวันติดเลยนะครับ เรื่องที่นำเสนอในวันนี้เป็น ความรู้ทางการดูแลการรักษานะครับ ปัญหาที่เกิดจากภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาท ซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทก็จะมีข้อมูลมาให้ท่านได้ติดตามกัน เพื่อเป็นความรู้สำหรับที่จะไปรับมือโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ายางโง ยางโงนี่ก็คืออาจจะอายุเยอะแต่ว่า ยังกระฉับกระเฉงยังไม่แก่ตามวัยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งในกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดปัญหา เพราะว่าอาจจะยังกระฉับกระเฉงก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการใช้อิริยาบถแล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบขึ้นมาจนกระทั่งไปกดทับเส้นประสาทหลังจากที่เคลื่อนตัว นี่ก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทพยายามที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้เนื่องจากว่ามันจะมีว่าที่มาสาเหตุคืออะไรยังไม่พอนะครับ แต่จะต้องไปดูกันด้วยว่า จะต้องบำบัดรักษาด้วยวิธีไหน เพราะมีการรักษาได้หลายวิธี แล้วก็บางท่านนะครับอยู่ในวัยที่โอเค ไม่สามารถจะผ่าตัดได้ ไม่ใช่เพราะวัย แต่เป็นเพราะมีโรคประจำตัวมารุมเร้าทำให้มีปัญหาผ่าตัดไม่ได้เสี่ยงครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามกัน คุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาส ก็จะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ที่อุ่นใจใกล้หมอครับ
ครับสำหรับกลุ่มยังโอนเนี่ยครับก็เป็นกลุ่มที่เริ่มมีอายุมากขึ้นพอสมควรนะครับคือตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยนะก็ถือว่ามีอายุพอสมควรแล้วนะครับนะฮะแต่ว่าก็ยังมี ความแข็งแรงอยู่ นะครับนะเพราะหลายๆท่านปัจจุบันนี้ดูแลสุขภาพได้ดีนะฮะถึงแม้จะอายุ หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบ ปีนะฮะก็ยังทำ activity หรือยังมีการทำกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อ สภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัยนะฮะแต่ว่ากิจกรรมก็ยังมากอยู่ก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเรื่องอาการปวดหลังได้มากขึ้นครับแล้วก็มักจะปวดหลังจากการ ทำ activity ต่างๆหรือทำกิจกรรมต่างๆที่เกินกว่าสภาพที่ร่างกายจะรับได้นะฮะอย่างบางท่านก็เดินมากเดินแบบบางทีเดินหลายๆชั่วโมงติดๆกันบางท่านขับรถนานๆติดๆกันนะฮะบางท่านเล่นกินเล่นออกกำลังกายหนัก นะฮะหนักเกินกว่าสภาพร่างกายนะฮะก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มาด้วยเรื่องการปวดเข่า นะฮะนะครับก็เป็นกิจกรรมมากเช่นกันนะครับสัญญาณที่อาจจะเป็นอันตรายนะครับสำหรับคนไข้กลุ่มที่มีการปวดหลังเนี่ยนะครับก็คือ สัญญาณที่คนไข้เนี่ยมีอาการปวดหลังรุนแรง นะครับนะฮะปวดจนนอนไม่ได้เลยนะครับปวดหรือปวดจนขนาดลักษณะที่ว่าไม่สามารถจะนั่งหรือยืนได้นะฮะที่หนึ่งนะครับสัญญาณที่สองคือมีอาการปวดร้าวลงขา นะครับปวดร้าวลงขาอย่างรุนแรงนะปวดนอนไม่หลับ นะครับ สัญญาณที่สามคือปวดร่วมกับการชาหรืออาการอ่อนแรงของขานะครับนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่แสดงว่าเส้นประสาทถูกกดทับบ่งบอกว่า มีความสำคัญและก็ควรจะต้องรีบพบแพทย์นะครับถ้าผู้ป่วยเข้ามาในเรื่องการปวดหลังนะครับเราคงต้องมีการซักประวัติก่อนนะครับว่าประวัตินะฮะเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานอะไรหรือว่าอุบัติเหตุอะไรนะฮะ เราจะทำการเอ็กซเรย์หลังเพื่อจะดูโครงสร้างกระดูก นะครับว่ามีการบิดคดงออย่างไรนะครับหรือมีการเคลื่อนหรือไม่นะครับนะครับการวินิจฉัยต่อไปคือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซึ่งจะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆอย่างเช่นเส้นประสาทนะครับกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราทราบปัญหาที่เกิดขึ้นได้ครับ การรักษานี่นะครับก็มีหลายขั้นตอนด้วยกันนะฮะถ้าเกิดเป็นไม่มากแล้วคนไข้ดูค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่การรักษาก็จะเป็นลักษณะของการอาจจะมียารับประทานเพื่อลดการอักเสบแล้วก็มีการปรับท่าทางการใช้งานนะฮะลดการใช้งานในช่วงแรกนะครับแล้วก็มีการสอนท่าการออกกำลังกายนะครับร่วมกับการใช้ตัวรัดเอวเพื่อช่วยพยุงหลังแต่ถ้าหากคนไข้มีอาการที่รุนแรงขึ้นนะครับการรักษาก็จะเพิ่มเอ่อเรียกว่าความซับซ้อนขึ้นไปนะครับนะ อย่างเช่นการรักษาด้วยการฉีดยานะครับเข้าไปที่ช่องไขสันหลังนะครับถ้าคนไข้มีอาการรุนแรงมากขึ้นก็คือการผ่าตัดนั่นเอง นะฮะสำหรับการผ่าตัดปัจจุบันนี้ก็ มีหลายวิธีนะครับอย่างเช่นการเปิดแผลผ่าตัดใหญ่นะครับเพื่อที่จะไปเอาส่วนของหมอนกระดูกออกหรือว่ากระดูกงอกที่กดทับเส้นประสาทออกนะครับแล้วก็อาจต้องใส่น็อตเข้าไปยึดนะฮะสำหรับที่โรงพยาบาลเราเนี่ยก็มีเทคโนโลยีใหม่ในเรื่องของการส่องกล้องนะครับก็จะอาจจะลด ขั้นตอนหรือลดความยุ่งยากในการที่จะเปิดแผลใหญ่แล้วก็ใส่น็อตนะครับ สำหรับคนกลุ่มคนไข้ที่เป็นไม่มากนะครับนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดใหญ่นะฮะเราก็มีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งนะที่เราเรียกว่าการสลายพังผืดเทคโนโลยีนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาสำหรับคนไข้กลุ่มที่ เป็น เป็นมากขึ้นจากจากปกตินะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่ต้องผ่าตัด นะฮะในอดีตเนี่ยนะคนไข้กลุ่มนี้ก็ จะได้รับการทำกายภาพบำบัด แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมีอาการตกค้างหรือว่าทำให้คุณภาพชีวิตแย่ นะครับบางท่านก็มีอาการปวดร้าวลงขาทำให้ทำงานไม่ได้เดินลำบากนะฮะ เทคโนโลยีนี้นี่นะครับก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะลดการอักเสบในช่องไขสันหลังแล้วก็บริเวณรอบๆหมอนรองกระดูกที่เคลื่อน หรือเส้นประสาทที่อักเสบด้วยวิธีนี้เราสามารถที่จะสอดสายนะครับเข้าไปตรงตำแหน่งที่มีการอักเสบได้โดยตรง นะครับทำการสลายพังผืดบริเวณนั้นรอบๆเส้นประสาทนะครับแล้วก็อาจจะมีการฉีดยาเพื่อลดการอักเสบรอบๆได้ด้วยนะฮะวิธีนี้ก็จะสามารถที่จะลดการอักเสบของเส้นประสาทนะฮะลดการเจ็บปวดนะครับของคนไข้ได้นะครับโดยที่ไม่มีการทำลายโครงสร้างของกระดูกสันหลังสำหรับการพักฟื้นของเอ่อการสลายพังผืดเนี่ยครับนะส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะให้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนในวันทำนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ให้พักฟื้นมาหนึ่งอาทิตย์นะครับให้พักที่บ้านนะฮะไม่ไปทำกิจกรรมหนักอะไรนะครับแล้วก็ ห้ามให้ยกของหนักสามเดือนนะครับในช่วงนั้นก็จะ สอนวิธีการบริหารกล้ามเนื้อหลังนะฮะการทำกายภาพบำบัดให้กับคนไข้ นะครับนะการดูแลง่ายๆนะครับนะแต่ต้องทำสม่ำเสมอนะครับอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ตัวดิฉันเองมีอาการเจ็บหลังมาประมาณเจ็ดปีแล้ว ปวดมากเลยค่ะ เป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว ไปมาหนใดก็เจ็บ เดินก็เจ็บ นอนก็เจ็บ หลังนี้ปวดไปหมด จะลุกจะนั่งจะทำอะไรก็ลำบาก คนรอบข้างก็ทำให้เรา เออทำให้เขาเดือดร้อนด้วย จะเดินจะชวนไปเดินไปไหนไปช้อปปิ้งก็เดินไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ จะทำกับข้าวให้ลูกกินก็ยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้นานเลย ก็เลยไปหาหมอตามโรงพยาบาลใกล้ๆ เขาก็เช็คดูทำ เอ็ม อาร์ ไอ หมอก็ให้ฝังเข็ม นวด ดึงตัว แล้วก็ ทำทุกอย่างค่ะ เพื่อให้ดีบรรเทาดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ก็เลยตัดสินใจว่าลองไปดูที่อื่นสิ เผื่อจะดีขึ้น เขาก็นัดไปที่ต่างจังหวัดบ้างที่ไหนมีดีไปนวดก็ไป ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เจ็บไปเอาอีก <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำอะไรต้องหาหาอะไรสักอย่างที่มันดีกว่านี้ ได้ดูรายการอุ่นใจใกล้หมอ เขาพูดตรงกับโรคที่ดิฉันเป็น ก็เลยคิดว่า เออ มาดีกว่า เผื่อเราจะมีอะไร การรักษาที่มันดีขึ้น ก็เลยตรงมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเลยค่ะ หมอมาเจอคุณหมอคุณศักดิ์ ท่านเก่งมาก ท่านสามารถดูแป๊บเดียวว่าเออตรงนี้นะ ช่องเนี่ยมันเหลือนิดเดียวแล้ว สามารถ ตัดพังผืดทำให้เราดีขึ้น ดิฉันเลยก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ หลังการฉีดสลายพังผืดดีขึ้นเลยค่ะ หายเจ็บเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย ไม่เคยคิดว่าจะได้เจออยู่ในสภาพเหมือนเดิมเกือบเกือบเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นเลยค่ะ เดินไปไหนก็สะดวก ได้ไปเดินเที่ยวไกลๆได้ ได้ไปช้อปปิ้งได้ นอนก็ไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุข ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ใช้ชีวิตแทบจะปกติเลยค่ะ
สำหรับคุณนิรบลเนี่ยนะครับก็ มาที่โรงพยาบาลเนี่ยฮะมาพบผมนะด้วยเรื่องอาการปวดหลัง นะครับนะปวดหลังมาเจ็ดปีแล้วนะครับอาการปวดหลังเนี่ยในระยะแรกๆก็ปวดหายๆนะครับปวดเป็นครั้งคราวหลังๆก็จะมีการปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วปวดในระยะที่ยาวขึ้นนะครับในช่วงหลังๆนี้ครับก็มีการร้าวลงขาทั้งสองข้างนะครับก็มีการชาร่วมด้วยนะครับสองสามปีที่ผ่านมานี่นะฮะคนไข้ก็แจ้งให้ทราบว่าอาการชาเนี่ยเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนจนไปถึงที่ขาที่ที่เท้าสองข้างนะจนหลังๆนี่เดินลำบากจนสุดท้ายแล้วนี่นะฮะก็ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็คุณหมอเขาก็แนะนำให้ผ่าตัดใหญ่เพื่อที่จะ ใช้ น็อตยึดกระดูกนะครับนะฮะซึ่งอันเนี้ย คุณนิรบลก็ยังไม่พร้อมแล้วก็คิดว่า เป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ที่อาจจะ ต้องมีความเสี่ยงนะฮะก็เลยมาพบผมก็ได้มีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูที่กระดูกสันหลังนะครับแล้วก็พบว่าตรงกระดูกสันหลังเนี่ยนะฮะตัวหมอนรองกระดูกก็มีการเสื่อมสภาพตามวัยนะครับตั้งแต่ข้อที่สอง สาม สี่ ห้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่สี่ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนตัวออกมาด้านหลังนะครับแล้วก็มีการเสียดสีกับเส้นประสาทนะครับนะครับถึงแม้การเสียดสีจะไม่มากหรือการกดทับจะไม่มากแต่ก็มีร่องรอย ของอาการอักเสบนะฮะที่ที่อยู่ค้างๆอยู่ข้างใน นะครับนะฮะรวมทั้งในส่วนของกระดูกข้อต่อก็มีการเสื่อมสภาพ ด้วยนะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนิรบลเนี่ยมีการปวดหลังเรื้อรังมานาน เจ็ดถึงเจ็ด ปีก็ได้มีการพูดในในเรื่องของแนวทางการรักษา นะครับนะฮะซึ่งเราได้เสนอการรักษาไปสองลักษณะด้วยกันก็คือ การผ่าตัดใหญ่ซึ่งจะเข้าไปปรับโครงสร้างของกระดูกรวมทั้ง แก้ไขเรื่องการกดทับของเส้นประสาทแล้วก็กระดูกงอกต่างๆนะซึ่ง ลักษณะเช่นนี้ก็แน่นอนครับเป็นการผ่าตัดใหญ่ก็ย่อมจะมีความเสี่ยงนะครับนะ อีกวิธีหนึ่งที่เราแนะนำก็คือการสลายพังผืดซึ่งวิธีนี้นะฮะจะไม่มีการไป ทำลายโครงสร้างของกระดูกสันหลังนะครับนะฮะแต่ว่าจะเป็นลดการอักเสบรอบๆกระดูกสันหลังนะครับซึ่งเราวิเคราะห์แล้วว่า คุณนิรบลเนี่ยนะก่อนหน้าที่จะมีอาการเนี่ยนะฮะ เธอค่อนข้างจะ active เธอค่อนข้างจะมี กิจกรรมที่ดีพอสมควรนะครับแล้วโครงสร้าง กล้ามเนื้อต่างๆก็ยังค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ก็อาจจะช่วยคนไข้ได้นะฮะโดยการเข้าไปลดการอักเสบตรงบริเวณรอบๆเส้นประสาทที่มีการอักเสบอยู่นะครับการทำสลายพังผืดเนี่ยนะฮะใช้เวลาพักฟื้นไม่นานนะครับใช้ใช้เวลานอนลงมาแค่คืนเดียวนะครับรุ่งเช้าก็สามารถเดินกลับบ้านได้เลยนะครับเอ่อเราให้คุณนิรบลเนี่ยได้พักกิจกรรมเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ให้เริ่มทำกายภาพแล้วก็เริ่มใช้กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับนะฮะยกเพียงแต่ยกเว้นไม่ให้ยกของหนักต่างๆนะฮะเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับหลังจากที่ทำไปแล้วนะครับในช่วงแรกๆในที่แรกเนี่ยอาการปวดก็ดีขึ้นมากแล้วก็หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วอาการชาก็ค่อยๆหายไป นะครับนะอาจจะหลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าการกดทับเป็นเป็นเวลานานแล้วก็อาจต้องใช้เวลาในในการฟื้นตัวนะครับ
พักฟื้นที่โรงพยาบาลคืนเดียวนะครับแล้วจากนั้นก็ไปพักฟื้นที่บ้านอีกหนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าอาการชาเนี่ยแน่นอนครับหายช้านิดนึง เพราะอะไรครับเพราะว่าทนเก็บรักษามันเอาไว้ตั้งนานก่อนที่จะมา ใช้เทคโนโลยีใหม่ ในการสลายพังผืดที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าถ้าหากว่าถึงขั้นปวดแบบอย่างที่ผู้ป่วยท่านนี้ได้เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยอย่าทนครับ อย่าไปกลัวการผ่าตัดครับเพราะว่าเทคโนโลยีการแพทย์เดี๋ยวนี้มีทางเลือกให้เช่นกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณหมอนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดอาการขึ้นมา ไปหาแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางเป็นดีที่สุดครับและสิ่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทคำนึงถึงก็คือในเรื่องของการหาเพิ่มเติมมานะครับในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่จะมาดูแลรักษาให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับพ้นทุกข์ทรมานได้อย่างมั่นใจแล้วก็ในเร็ววันด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ในวันนี้ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่นู่นเลยครับอังคารต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ